สามขอสิบบาทป้าดถือเทละแม่หมูบ่ครับเพื่ออย่างวุ้นเส้น มันลงลีด้วยเนาะรุ่นเดียวกันเลยโอ้ย คอกคอกเดียวกันพอดีเลยเบิ่งเราเทออกใหม่ๆพี่น้อง เอ้ย ตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลยมันมันเลยครับหัวแดงๆ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมาเลาะตลาดเช้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับผม อุ้ยฝนเป็นตกกันเด้อพี่น้องมึงนะผมมืดมากแล้ว อ้าวย่างเขาไปหาเลาะเบิ่งข้างในนำกันครับ บรรยากาศกระส่งคึกคักแน่อยู่พ่อค้าแม่ค้าก็หลายคนซื้อก็สิหลายเติบ แต่ว่าก็คือว่านั่นแหละย่านฟ้าย่านฝนพี่น้อง ข้าวโพดเมื่อพี่น้องเลยเบิ่งแนวพุ่นอ่ะเอา ว่าผัวอีปูหน้า
ปูปูปูนา
ถุงจักบาทนี่ครับแม่
สิบจ้า
อ๋อปูหน้าบ้านเฮานี่เนาะ
จ้าปูนาบัน
โตบักใหญ่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อมาด
เก้าบาท โอ้ย
โอ้แบบดองก็มีดองถุงจักบาทครับแม่ ดองถุงละเศร้าบาท นั่นปลาลงลีบุ่นน่ะนะ เหลือแต่ปลาเข็งโอ้มันโตใหญ่เติบแล้วเด้อ ปลาเข็งจักบาทเลยแม่ปลาเข็งเนี่ย ห้าสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อมันเริ่มโตใหญ่เติบแล้ว ปลาลงลี ปลาคอปลาดุกบ่ได้บ่แม่เพิ่นว่าเบิดโอ้ยเบิดแล้วเราว่ะ เบิ่งนะฝนก็สิมาเพราะฝน เบิ่งนะ เราพี่น้องเลย เราอยู่เนี่ยกินบ้านเฮาช่วงนี้ก็สิเป็นปลาลงหลอกลงลีนี่ล่ะ เพราะว่าฝนก็มาหลาย <laughs> ตัวใหญ่แม่เรา ปลาลงลีพี่น้อง ย่างเบิ่ง ช่วงนี้ก็เรียงซี่แหละครับบรรยากาศสีสันตลาดบ้านเฮา ต่อผู้แก่เพิ่นก็นั่งขายของ นะ ย่างเลาะไปเบิ่งนำกันครับให้เรา ผัดหมี่สี่ใบ ข้าวโพดก็มีอิหยังก็มีหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นะ นะ โอ้ยว่ามันหุ่มอีหยังปัดโธ่นับกี่โปม ร้อยต่อร้อยเท่าไหร่ล่ะพี่ ร้อยต่อร้อยสี่สิบแล้วครับมื้อนี้เด้อมันฝนมันตกมันหายากแน่ ราคามันก็สิขึ้นเป็นธรรมดาครับเพราะฝนตกหาขวยก็บ่เห็น ปาดโธ่แม่นเบิดเลยนี่ เอ้ย เต็มแยงเลยครับผมมองนะ นี่โปมเรา มองนะ ราคาก็มีขึ้นขึ้นลงลงนะครับเด้อช่วงฝนตกมันก็สิแพงแน่จักหน่อย ร้อยต่อร้อยสี่สิบบาทครับโตใหญ่ๆเราเริ่มห้องแล้ว จักหน่อยก็ไข่เหรอพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ <laughs> เฮ้ยเต็มอยู่นะ นับน้ำก็บ่ทันแล้วโอ้บ่ได้แนมนึกว่ามันมีแต่จุ่มนี่ พูดจุ่มมีก็มี พูดอ่ะโอ้ย <laughs> ไตออกเลยเดี๋ยวของเพิ่นน่ะ อุ้ยแม่นเบิดเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งนะโอ้ย เบิ่งนะ โอ้ยมันสิออกเบิดแล้วเด้อนี่กิโลนะ เบิ่งนะพี่น้อง เฮ้ย ไตออกแล้วของเราแล้วม้วนนับอยู่ทางพุ่น ร้อยต่อร้อยสี่สิบบาทเด้อครับเด้อนับนำบ่ทันเลย ดูนะ เบิ่งนะ มันไตออกเลยเด้อนะ ดูนะ ไตนี่ก็มีเด้อน่ะยกขึ้นเบิ่งผมเห็นมันหัวออกอย่างนี้ น่ะ มันขาดบ่จัก โอ้ พูดล่ะมันหัวบ่จักเลย ตัวบักใหญ่เลย ในในถุงแยงนั่นถุงจักร้อยตัวนั่นพี่ โอ้มันใส่มาถุงละห้าร้อย โหดโพอีหลีเที่ยที่ขุดได้แต่ละตัว <laughs> นี่ เราเบิ่งเราเทออกใหม่ๆพี่น้อง เอ้ยตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลยมันมันเลยครับหัวแดงๆ โหดโพอีหลี หนึ่งร้อยตัวร้อยสี่สิบบาทแล้ววะ
ว่ามันดับเบิดหรอ
เทิงๆกับแมนพูดอะ มันสิแนมเห็นก่อนในกระสอบเนาะ โหดโพ หนึ่งร้อยตัวร้อยสี่สิบบาทแล้ววะ
เอาอันเอาหาที่โต เจ็ดสิบบาทแม่นบ่ อันนี้ร้อยหนึ่งบ่หนู
ร้อยตัวต่อร้อยสี่สิบบาทแล้ววะ นั่นล่ะ มันก็จังสิย่างเอาไปทางในพู้นล่ะพี่น้อง
ปลาดุกปลาดุก
โป่งโป่ง
หวานเหมือนเราบ่
นี่พี่น้อง
หลายขนาด ใหญ่
หนึ่งร้อยตัวร้อยสี่สิบบาทครับผมตลาดเช้าปทุมราชวงศา นับกันบ่ทันเลยครับผม นับกันสดสด ทั้งพี่น้อง สามขอสิบบาทป้าดถือเทละแม่หมูบ่ครับเพื่ออย่างวุ้นเส้น
มาเอามามาเอามา หมูจ้าหมู เจ้าของเขียงมาเองจ้ะ
เจ้าของเขียงมาเองนะครับเด้ออันนี้เป็นจังไดครับเนี่ย
อันนี้สี่สิบบาทจ้าแดดเดียวหมู
หมูแดดเดียว
จ้าสี่สิบบาท
ป้าดแม่เราก็เฮ็ดดีนะครับมีฮอดส้มหมู
เอา แม่นจ้าสมหมูสมงัวมีจ้า
ปัดโธ่ ส้มมาห่อใหญ่แท้สิบบาท
ข้างในก็ใหญ่เด้
<laughs> บ่แม่นใหญ่แต่ไปตองตั้งงอกได้แม่เราว่าห่อบักใหญ่นึง
ข้างในก็ใหญ่
ป้าดอันนี้สามขอสิบ
อันนี้สามขอสิบบาทจ้า
อื ม
เจ้าของเขียงมาเอง
สามขอสิบมันมีแต่วุ้นเส้นบ่ครับอย่างเดียวบ่แม่
แม่นจะมีแต่วุ้นเส้น
สามขอสิบ
จ้า
เอาจักซาวด้วยแม่ผม
ลองเบิ่งเนาะ
คือสิแซ่บ
แล้ว
แม่มาทุกนัดบ่ครับแม่
แม่มาอยู่แต่ว่าค่ะแต่ว่าอาทิตย์สิมาย่านบ่ได้มาดอก
อื ม ครับอย่างน้ำฟ้าน้ำฝน
เพราะว่าแล้วแต่แม่ง่ายแม่ยากกันนะลูก
เรื่องแนวพุ่นหมูเราก็เป็นตาแซ่บเด้อครับเด้อหมูแดดเดียวเรา
หมูแดดเดียวสี่สิบบาทหมดให้สี่สิบบาท
อ้า เจ้าของเขียงมาเองแม่เราว่า
ท่านบ่อยากให้ชม เจ้าไปหนึ่งไว้เด้อท่านเจ้าสิกินหลายมื้อ
คันทุว่ามื้อเช้านี่แหละมื้อเช้าสิย่างโลด
มื้ออื่นเช้าสิย่างย่านมันส้ม
บ่เป็นหยังแม่นบ่แม่ โอ
แต่ว่าแต่ว่า
้
ก็บ่เป็นหยังคันเอาเข้าตู้เย็นไว้มีความสุขเด้อค่ะขอบคุณครับ
ครับ ครับครับบางแม่ของแม่เราอ่อนบางใหญ่นึงนะครับเด้อขายดีๆนะครับแม่
จ้ามีความสุขค่ะ
ครับครับขอบคุณครับสมเนื้อสมหมูแม่เรา มีเบ
สามขอสิบิบาทจ้า
ด ห่อละสิบบาทก็จริงแต่ว่า
เบิ่งบ่ทั้งในน่ะ
แม่เราบ่บ่เป็นหยังแม่ห่อใหญ่อยู่ดอก
ใหญ่ทั้งในก็ใหญ่เลย
ไอ้อีหยังก็ไอ้สิบบาทก็จริงแต่ว่าคันหาห่อแม่เราให้เอ้ยห้าสิบบาทเราให้หกห่อพุ่นน่ะ
หกแม่นห้าสิบบาทให้หกห่อ
แถมอีกต่างหาก
แถมอีกต่างหาก
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม แม่เราขายดีนะครับเด้อ นะ แดดออกแล้วแดดออกแล้ว <laughs> คนก็เป็นบางๆแม่ค้าก็เป็นบางๆคือกัน ย่านฟ้าย่านฝนเด้อพี่น้องเด้อ แดดก็กำลังออกแล้วล่ะ ไปเอา ย่างเลาะไปนำกัน พุ่นล่ะ เอา อ้อมมาทางนี้ก็มาพ้อกิ๊บโปมคือเก่าครับผม <laughs> ร้อยต่อร้อยเท่าไหร่ล่ะครับมื้อนี้ ร้อยต่อร้อยสามสิบเด้อครับ ทางนี้ร้อยต่อร้อยสามสิบบาทนะ หลายๆคือเก่าเลยเหรอ นับกันใหม่ๆสดๆเลยครับผม
ว่านี่เลยก็เต็มถุง ตัวใหญ่มันกำลังสิไข่แล้วตัว
ตัวใหญ่
ร้อยต่อร้อยสามสิบครับผมตัวใหญ่ๆเลยมึงอะ นับกันใหม่ๆเทออกใหม่ๆเลยครับผม หนึ่งร้อยตัวร้อยสามสิบบาท เอา เอา ย่างต่อย่างต่อ พาพี่น้องรอเบิงบรรยากาศสีสัน <laughs> คุณคุณยายเรากำลังเห็นหยังผุดเสียบเสียบอยู่ กบหน้า
หูระบายอากาศ
แม่มกอีหยังนี่ครับ
ก็ก็หมกปลาซิว
นั่นมกปลาลูกคอกกับมกปลาซิวลงลี กบหน้าแม่แล้วก็กำลังเห็ดอยู่แม่เฮ็ดถุงเท่าไหร่นะครับกบหน้า
ห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบาทนะครับเด้อแถมไปกันแย่งหน่อยพร้อม นั่นโตพอดีต้มเลย กินลงกินรอบักพริกบักบวบหน่อยมีเบิดแนวอยู่ในกินบ้านเฮา แม่นจังไดอีกล่ะทางนั้นปลาลงลีบ่นั่น
โอ้ปูดองเราเราดองแล้วเด้
ว่าแม่นเราหยุมมันปลาลงลี หยุมมีปูดอกเลย ปลาลงลีเบิดแล้วโอ้ยมาสวยหลายเหลือแต่อีปูลงลีเนี่ยแล้วว่า โอ้นี่เด้เราเหลืออยู่น้อยหนึ่งเหลือแต่พวกเศษมันเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้ยนี่เด้ปลาลงลีอีหลี ปีนี้มันบ่ค่อยบ่ค่อยมีปานไหนเนาะแม่เนาะมันแรงหลาย อืมเนี่ยจักบาทแล้วแม่ใบมะกรูดนะ
บาทจ้า
สิบบาทแม่แล้ว อืมมีปูหน่อย
มีหลายเนี่ย
ใบมะกรูดสิบบาทแม่ละผักกระแยงผักอีตู นะครับย่างไปทางพุ่นก็มีอีกครับบรรยากาศไปเฮา ย่างไปเบิ่ง
ฮ้อนบ่นะน่ะ ฮ้อนบ่ เออเออจะเอาอยู่จักหน่อย
โอ้มาซอยนี่คนหลายเลยครับเด้อ มาซอยนี่สิอยากคึกคักแหน่จักหน่อย บรรยากาศสีสันตลาดนัด ตอนเช้าอำเภอปทุมราชวงศาครับจังหวัดอำนาจเจริญ บรรยากาศหลังฝนตก ตอนนี้แดดก็กำลังสิออกแล้ว เป็นจังใดทางนี้ฝนบ่ห้ำบ่ <laughs> แดดออกแล้วแดดออกแล้ว <laughs> ครับผม โอกาสไปกล้ากับบ่นั่นปานใดคือว่าล่ะพี่น้องฝนมันตกมันก็ยากคือว่านั่นล่ะ
เห็นบ่แดดมึงเห็นแดดบ่น่ะ
แดดกำลังออกแล้ว คนกำลังเริ่มเลาะจังหน่อยแล้วครับผม เราไปเบิ่งนำกันดู ว่ามุมสนทางผุนปกติมันสิมีปลาไฮ่ปลานานะพี่น้อง เออแม่ค้าเป็นบางๆ มันค่าฝนตกมันเสาร์นี่ครับ อ่ะพี่น้อง วนมาโซนเสื้อผ้าไปละ ไปโซนเนื้ออยู่เนื้อกินเพิ่นก็บ่ค่อยมาปานใดนะครับแต่ว่าก็พอได้มีแนวให้เลาะให้หยังอยู่ อ่านว่ามันเป็นฤดูฝน อ่ะ อืม มันคืออิหยังนี่เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งกันนะคือเป็นสีแปลกๆ
เออจังว่าหาเงินน่ะ สมุนไพรนี่เฮาเป็นความดัน
โอ้นี่คือหยังนี่พี่น้อง
กินน้ำบ่ค่อยเบิดกินไม้ก็เติมไม้ต้มไม้
จ้า
แก้กระเพาะลำไส้เป็นแผลเด้อครับเด้อเพิ่นว่าอีหยังนี่แม่เบิ่งเด้อหนอนตายยากว่าซั่นชื่อเพิ่น โอ้กำลังปลงยอดพร้อม
เออเพิ่นเอามาเอาไปปลูกนำ
ครับกำลังปลงยอดเนาะแม่เนาะ อันนี้รากสามสิบโอ้ ครับมีหลายอย่างนะครับเด้อสมุนไพร อืม นั่นล่ะครับ อันนี้หนอนตายยากแล้ว ไป ย่างต่อพี่น้องเฮา ไปเรื่อยๆไปเบิ่งสนทางพุ่นไม่ดูบางหันที่เฮาเข้ามาแล้วเฮาข้ามมานะ แล้วบ่ได้เลาะเบิ่งคักสนทางนั้น
โรงงานพี่แว่นแก้ไขราคาโรงงานหาซื้อกันได้แล้วนะครับที่นี่
ไปพี่น้อง
ร้านพี่แว่นพ่อค้าเกิดซิ่งไม่ใช่รองเท้าตกรุ่นไม่ใช่รองเท้าตกเทรนกันนะเป็นรอง
นะครับ สินค้าบ้านเฮา
ร้อยบาทร้อยเดียว กระมังซักผ้าใบใหญ่ๆครับราคาร้อยเก้าสิบเก้าครับลดราคาเหลือเพียงร้อยเดียวเลยครับกระมังใบใหญ่จัมโบ้กันเลย โอ้โหครับคุณแม่ครับสินค้าแบบนี้ราคาแบบนี้ ไม่มีอีกแล้วนะครับตามท้องตลาดครับราคาสองร้อยห้าสิบเก้านะครับแต่วันนี้เราลดราคาเพียงร้อยบาทร้อยเดียว
นี่แหละครับข้าวโพดต้ม ปิ้งปลาดุกปิ้งปลาเข็ง เฮ้ยเจ้าบ้านนี่พี่ปลาดุก
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับปลาดุกปลาเข็งใหญ่ก็มีว้าปิ้งกบก็มี หมกเด้อพี่หมกหยังนี่
ก็น้อย
หมกปลาคอน้อย
แม่น
โอ้ปลาคอน้อยลงลีบ่
แม่น
แม่นพี่ว่าหอดยามมันล่ะเด้อ
แม่น
โอ้ยปิ้งแบบบ้านๆเฮาเลยเด้อพี่น้องเด้อโอบเกลือเลย
แซ่บ
กับตำบักฮุงตำบักทั่วปิ้งกบก็มีปลาเข็งปลานิ่นมีเบิดพี่เรา นะ เดี๋ยวแบบสดๆไปคั่วเองเฮ็ดเองก็มี โอ้แหนกคั่วทาง นี่เด้บักเกี้ยงบักส้มโอเบิ่งเนี่ยอ้าปลาคอน้อยพอดีขนาดเด้อพี่น้องเด้อปลาลงลี อ้า ปลาคอ ปลาคอน้อยลงลีหมอขนาดเลยโตพอดีเลยครับ นะ ลืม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 ผมยินเสียงของแม่เราอยู่เนี่ย นี่นะโอ้ย
เจ๊ใส่บักบวบจ้า
แม่ ปลาคอน้อยถุงเท่าไหร่นี่แม่
หกสิบ
ปลามันลงลีด้วยเนาะรุ่นเดียวกันเลยโอ้ย
เดียวกันงาม
คอกคอกเดียวกันพอดีเลยไปปล่อยน้องสาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อสดๆเลยเบิ่งเนี่ย
ก็ได้
ยังสดๆอยู่
อยู่ได้พี่
อันนี้รุ่นใหญ่แน่โอ้ยยังสดๆอยู่เลย
สดยามมาเช้า
ยามมาแล้วก็มาเลยแม่เราอ่ะหกสิบบาท เฮ้ไปปล่อยน้องสาหมอขนาดเลยยังสดๆห่าวๆอยู่
พ่อตาเราไปปล่อยน้องสาสามกิโล
โอ้ ย แสดงว่าหน้าพ่อนี่หลายขนาดเลยเนาะ
ถุงจังไรเนี่ย
แล้วขายหกสิบบาทเนี่ยพอ
หกสิบบาทตอนนี้เกตสีมันหลายกว่าโมบ่
สุปีอยู่หน้าก็มีปีนี้บ่มีเลย <laughs> บ่มีป่าลงลีเลย โอ้ยบางเนี่ยพี่น้อง
กันย่ามปลาเงินขายลอยไปแล้วลูก
ตอนซ่อนครับคุณเนี่ยถุงของแม่เราก็มีคือกัน พอดีไปปล่อยน้องสาควบเราวาเลย
พอดีแบบมันใหญ่เนาะ
ครับไปจะกินย่ำแรงพอดีเลยของแม่เรา ปลาลงลีแล้วพี่น้องเด้อย่ำนี่อาสิแม่นจังซี่ล่ะฤดูกาลของเพิ่น ย่ำปลาลงหลอกลงลี อีสานบ้านเฮา ขึ้นมานี่ก็สิเป็นรุ่นนี่สิรุ่นใหญ่แน่จักหน่อย นั่นล่ะครับ บรรยากาศสีสันตลาด อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับบรรยากาศยามเช้าๆก็สิคึกคักแน่ แดดกำลังออกแล้วคนก็กำลังเริ่มมาแล้วครับเฮาลงมาตอนเช้าๆบางหันนี่สิคนสิบ่หลายปานใดเพราะว่าเพิ่นก็ยังย่านฟ้าย่านฝนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้คนก็กำลังเริ่มมาแล้ว
จ้าจ้าน่าจะนั่งกับพี่จ้า
นะพี่น้อง อ่ะ นี่ก็พาพี่พาน้องตลาดมาเลาะตลาดเช้า อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับผมบรรยากาศแบบบ้านๆเฮา